ได้เยอะได้เยอะ หมานหลาน มีเพื่อนเล่นมีเพื่อนเล่นพี่น้องเขาก็รอพี่เหมือนกันพี่ป.1 เลิก5 โมงเย็นตอนนี้4 โมงกว่า อาวุธยุทโธปกรณ์โอ้ยพูดผิดหรือเปล่าจะผิดอะไรวะเนี่ยก็เขาเรียกอะไรก็คือความพร้อมอะความมั่นใจอะไรประมาณนี้โอ้ขอ ไปดูคนอื่นบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ต้องศึกษาต้องเรียนรู้เพิ่มเติมมากมายเราไม่รู้อะไรเราคิดว่าถามเพื่อนคนนี้สิ เอา <laughs> มา โอเคสวัสดียายแหมงมีประสบการณ์มีอีหยังดีๆมาบอกมาแชร์ต่อยายสังเลยบอกเลยว่าอ๋อโอเคเลยได้เพื่อนร่วมทางที่ดียายสังบอกถือบอกเลยว่าสวัสดีค่ะ ไลฟ์นี้อยู่โรงเรียนมารับน้องขี่มอเตอร์ไซค์มาขับมอเตอร์ไซค์มาเห็นว่าหัวฟูเลยท่านทำคลิปอย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้ ปังกันทุกคนนะคะบอกเลยว่าเรา ต้องใช้ความรอพี่ไปอีก1 ชั่วโมงสวัสดีนะคะหนวดมาแล้วจ้าสวัสดีค่ะ พอ ตาผ่าน บ่ได้เอาแว่น อ่านหนังสือมา <laughs> ไม่ไลฟ์มา2 เดือนแล้วไม่ไลฟ์ไม่ไกลจากบ้านขับมอเตอร์ไซค์มาหัวฟู่เลยจ้ะ หัวฟู่เลย น้องจะไปซื้อตอนนี้พี่ น้องนี่บัตรน้องหยิบสิคะเดี๋ยวพี่เข้ามาหยิบเลยค่ะ ฮะ เลือกแป๊บใจในไลฟ์นะคะ ไลฟ์ที่โรงเรียนมารับหลาน เสียงดนตรีเสียงอะไรขึ้นแล้วนะคะ คุณยายวันด้วยใช่ไหมคะ
ไม่
หรือพ่อเขาอยู่ตรงไหนลูก
พ่อเขาก็อยู่ใกล้ๆตรงนั้น
อยู่ใกล้ๆงั้นเราขยับไปตรงนู้นไปขยับไปตรงนู้นนะคะโอเคนะก็เดินไปด้วยกันนะคะนั่งเลยลูกมานั่งที่มันโล่งๆเนี่ย น้องมานี่ลูก คลิปยาวก็ไม่ได้ส่งก็เลยแบบไลฟ์สดซะมือนี่นะคะใน มันจะคุยอะไรย่าเล็ก มื้อเช้าบ่ได้เขาไปหาย่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้บ่ทันได้เขาไปหาย่าเลยทักทายเกี่ยวก้อยเกี่ยวแขนอันหนึ่ง นะคะ ตามลูกปะซื้อขนม น้องจะไปซื้อขนม ข้าวคุณนะคะน้องอ้อยขอบคุณนะคะ ยายไม่ไลฟ์เป็นนานมากแล้ว2 เดือนแล้วค่ะ <laughs> วันนี้ก็เขาอันนี้ว่าง มารับน้องบิดมอไซค์มาดูผมฟูเลยรีบ ไปหาซื้ออุปกรณ์ที่เฮ็ดกระทงไปซื้อขนม ช่องเล็กพอประมาณนั้นเกี่ยวก้อยจับแขนกันไปใครมีประสบการณ์อะไรดีๆล่ะถ้าหากว่าเรา รู้สึกว่า <laughs> ผู้ใดดูก็ได้ก็คือว่าประมาณนั้นนะขออนุญาต โอ้ส่งภาษานะคะส่งน้องมานั่งสิลูก น้องมานั่งนี่ค่ะกำลังใจให้ค่ะส่งกำลังใจจ้า อันไหนลูก อาวุธยุทโธปกรณ์โอ้ยพูดผิดหรือเปล่าจะผิดอะไรวะเนี่ยก็เขาเรียกอะไรก็คือความพร้อมอะความมั่นใจอะไรประมาณนี้โอ้ขอ <laughs> ผู้ใดดูก็ได้ก็คือว่าอะไรประมาณนั้นนะขออนุญาต โอ้สองภาษานะคะสองน้องมานั่งสิลูก น้องมานั่งนี่ค่ะนั่งเลยลูกมานั่งที่มันโล่งๆเนี่ย น้องมานี่ลูก คลิปยาวก็ไม่ได้ส่งก็เลยแบบไลฟ์สดซะมือนี่นะคะในรายได้พ่อได้รับไปอันนี้ขออนุญาตถามข่าวกันเด้อเป็นไหนมันบ่ค่อยได้พ้อกันเนาะเฮาบ่ค่อยได้พ้อกันเนาะพ่อเนาะส่งกำลังใจให้คือเก่าเด้อ คลิปก็บ่ค่อยได้เห็นใจให้อยู่เด้อเป็นยังไงค่ะ ส่งกำลังใจให้นะคะ ฮะ น้องจะไปซื้อทุนต้องลงทุน <laughs> ลงทุน <laughs> ลงทุนด้วยแรงด้วยหลายอย่างบอกเลยแล้วก็ ต้องบอกวันทับเอิญหน้าคุมหมานอยู่เนาะค่ะเนาะประมาณนั้นสำหรับหนูเป็นหน้าอยู่เทิงเฮ็ดคลิปเป็นไหนพ่อ นิ่งเยอะหน่อยก็เหรียญก็โอเคอยู่โอเคกว่าที่เคยเป็นด้วยบอกเลยว่า เหรียญขณะนี้โอเคกว่าที่เคยเป็นท่านทำคลิปอย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้ ปังกันทุกคนนะคะบอกเลยว่าเรา ต้องใช้ความเป็นคนที่โชคดีที่ได้เพื่อนร่วมทางที่ดีตั้งแต่เริ่มแรกจนวันนี้มีเพื่อนร่วมทางที่ดีนะคะไม่บ่แม่นว่าเพื่อนร่วมทางแต่รุ่นแรกนะรุ่นคนเก่าที่มาด้วยกันต่างคนก็ต่าง เจอบางทีเจอประสบการณ์มาไม่เหมือนกันนะคะบอกเลยคนประสบการณ์ดีๆมีข่าวสารอย่างประสบการณ์ดีๆแล้วก็บอกแกสั่งอยู่เรื่อยนะคะบอกเลยว่า พานงามเลิศเนี่ย รายละเอียดยายสังกับแบบ ขอเว้าสั้นๆนะคะเพราะว่ามันจำไม่ได้นะคะแล้วก็มีเครื่องมือมีอะไรสปอนเซอร์เข้ามาแล้วก็มีเบต้าเครื่องมือใหม่คือ ที่ขนมอาหารปลาน่ะนะขนมปังหรือก็เอิ้นขนมอย่างที่เอามาเฮ็ดอาหารเอามาเฮ็ดกระทงนั่นน่ะ ไปหาซื้อ ตลาดเสร็จก็พอมีเวลาอยู่ก็เลยเอาไลฟ์สักหน่อยอะไรประมาณนี้ใช้เวลาที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุดนะคะโอ้หกดวงตาขอบคุณนะคะ โอ้ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเลย อ๋ออยู่โน่นอยู่โน่นเห็นอยู่นะคะ ไปดูคนอื่นบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ต้องศึกษาต้องเรียนรู้เพิ่มเติมมากมายเราไม่รู้อะไรเราคิดว่าถามเพื่อนคนนี้สิ <laughs> ไม่ไลฟ์มา2 เดือนแล้วไม่ไลฟ์เอาน้องหายไปไหน <laughs> น้องหายไปไหนล่ะ หลานหายไปซะละ <laughs> ใจทักทายเกี่ยวก้อยเกี่ยวแขนกันไปเด้อไปมี อะไรยังไงคุณย่าเล็กย่าเล็กสวัสดีค่ะ คงมาหาเราบ้างนะคะนี่ค่ะ นะคะนั่งค่ะ เดี๋ยวรอให้พี่ประถมขึ้นไปก่อนแล้วเราเข้าไปซื้อ
สาร
<laughs> ผู้ใดดูก็ได้ก็คือว่าประมาณนั้นนะขออนุญาต โอ้สองภาษานะคะสองน้องมานั่งสิลูก น้องมานั่งนี่ค่ะ อะไรหรอก ไปไหม อ้าวบัตรน้องอยู่นี่ยายสังได้เอ่ยไปแล้วหรือว่ายายสัง ไม่ได้เห็นคอมเมนต์นะคะขอวันนี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์แค่นี้นะคะเดี๋ยวหลานหายนะคะ อากาศร้อนวันนี้อากาศร้อนช่วงนี้อากาศร้อนมาก ช่วงนี้อากาศร้อน บายซิมค่ะที่อยู่ในนี้คุณ เขาเรียกเนตรกมลใช่ไหมคะภาษาอังกฤษถ้าหากว่ายายสังอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะคุณเนตรกมลนะคะขอบคุณนะคะประมาณว่าอาจจะเกี่ยวก้อยแขน
แม่มีทิชชู่ไหม
เกี่ยว ทิชชู่อยู่ในกระเป๋าน้อง
ช่องใหญ่
ช่องหน้าช่องเล็กค่ะช่องเล็กค่ะใจทักทายเกี่ยวก้อยเกี่ยวแขนกันไปเด้อไปมี อะไรยังไงคุณย่าเล็กย่าเล็กสวัสดีค่ะ คงมาหาเราบ้างนะคะเห็นโปรไฟล์สีเหลืองๆน่ะขออภัยนะคะถ้าหากยายสังไม่ได้เห็นคอมเมนต์ไม่ได้อ่านไม่ได้เอ่ยชื่อ ดูตา <laughs> คำแพงออกคนคำแพงไหนหายอยู่เด้อเป็นยังไงค่ะ ส่งกำลังใจให้นะคะ น้องจะไปซื้อ ดีใจน้ำค่ะแล้วเราเฮ็ดหน้าปังบอบ้านหนูต้องเฮ็ดหน้าปัง หนูยังเกี่ยวบ่เสร็จเกี่ยวแต่เป็นเขาดอเขาเหนียวดออยู่งานใหญ่อยู่แล้วนะคะมีคอนเสิร์ตมีอะไรทุกปีแต่ว่ายายสังก็คง ไม่ไปไหน <laughs> อ้อยใจ อะไรนี้มีประสิทธิภาพค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณการเยอะนะคะ สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ มือถือกล้องมือถือโทรศัพท์นะคะอาจจะไม่นิ่งมารับหลานที่โรงเรียน มารับหลานที่โรงเรียนก็เลยถือโอกาสไลฟ์สวัสดีครับนะคะ อะไรลูก มาหน้าโรงเรียนน้องอย่าด่าไม้เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนบอกวันห้าเอิญหน้าคุมหมานอยู่เนาะค่ะเนาะประมาณนั้นสำหรับหนูเป็นหน้าอยู่เทิงเฮ็ดคลิปเองไหนพ่อ ใจทักทายเกี่ยวก้อยเกี่ยวแขนกันไปเด้อไปมี อะไรยังไงคุณย่าเล็กย่าเล็กสวัสดีค่ะ คงมาหาเราบ้างนะคะ ก็ มาผู้ปกครองมาเยอะแล้วสีเหลืองนะใครเนาะยายวันนาหรือใครเนาะยายสัง เห็นสวัสดีค่ะคุณเพียงใจแม่เพียงใจสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเนี่ยแหละยายสังเป็นอย่างนี้แหละถ้าเข้าไลฟ์ถ้าแบบทะเลว่าวแล้วก็รั่วรั่วรั่ว น้องอ้อยใจแม่เพียงอาหารเหรอลูก มารับน้องค่ะน้องเลิกแล้วค่ะเหลือแต่คุณพี่ นั่งรอคุณพี่อีก1 ชั่วโมงค่ะ ทักทายค่ะมารับหลาน นะรับหลานเลิกโรงเรียนน้องอนุบาล3เลิกแล้ว น้องมาลูกมา <laughs> จะผิดไหลไหมเนาะไม่ผิดหรอกนะถ้าผิดก็คงเด้งแล้วเนาะขออภัยนะคะ ต่อก็ประมาณว่ามีหลายคนก็อุ่นใจ ทางไหน ไปไหนลูกซื้ออาหารไหม <laughs> ผู้ใดดูก็ได้ก็คือว่าประมาณนั้นนะขออนุญาต โอ้สองภาษานะคะสองน้องมานั่งสิลูก น้องมานั่งนี่ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับโอเคครับนะคะขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะคะขอให้ทำงานกันอย่างมีความสุขนะคะก็มีประสบการณ์มีอีหยังดีๆมาบอกมาแชร์ต่อยายสังเลยบอกเลยว่าอ๋อโอเคเลยได้เพื่อนร่วมทางที่ดียายสังบอกเลยว่า น้องเลิกบ่าย 4 โมงเย็นแล้วพี่